แตกแล้วครับ ลูกเยียครับ ครับผม ดูสีนี้นะครับ2 4 6 7ตัว2 4 6 2 4 6ได้8ตัวนะครับอีกตัวนี้ คงจะไม่มีแล้วครับ7ตัว ตัวที่8จิกลูกตายครับ คลอดทีหลังครับผม สีสวยเลยนะครับ